ไปดูครับหน้าที่10หลังจากที่ ตายแล้วตาย ไปเกิดที่ไหน คือไปเกิดเป็นเลนก่อนแล้วก็ ภิกษุจะแบ่งจีวรก็เลยวิ่งร้องไป พระศาสดารู้ก็เลยยังไม่ให้แบ่ง พอ7 วันไปแล้วไปเกิดในวิมานดุสิต ก็เลยจึงแบ่งได้มาถึงตรงนี้เลยครับ สาปิ อันนี้ก็ยกอะไรอูกา อูกาแปลว่าเลน อันว่าเลนแม้นั้นกระทำแล้วซึ่งการะในวันที่7บังเกิดแล้วในวิมานชื่อว่าดุสิต สถานพระศาสดา อาณาเปสิทรง สั่งบังคับแล้วอิติว่า อันนี้ให้แปลเป็นกัตตุวจกไปเลยนะครับเฉลยสนามหลวงหลังๆนี้อาณาเปสิแปลเป็นกัตตุวจกแปลว่าสั่งบังคับแล้ว ไม่แปลว่ายังใครให้รู้ทั่วแล้วไม่แปลอย่างนั้นแล้วสั่งบังคับแล้วอิติว่า ภิกขุนะภิกษุทั้งหลายพาเชตวาแบ่งแล้วจีวรังซึ่งจีวรติสสะของ พระติสะคันหันตุจงถือเอาเถิดดังนี้ อัตเมทิวเสในวันที่8อ่านว่าภิกษุทั้งหลายกริงสุกระทำแล้วตถาอย่างนั้น ภิกขุนะภิกษุทั้งหลายกระถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวสมุทฐาไปส่งให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วธรรมสภายังในธรรมสภา อิติว่า สถานพระศาสดา แล้วก็ภิกขุหนุนมาเป็นตัวการิตกรรมะตอนช่วงแปลเท่านั้นยังภิกษุทั้งหลายทปาเปตวา ให้เก็บไว้แล้วจีวรังซึ่งจีวรติสสะของพระติสะสตะทิวเสตลอดวันทั้งหลาย7อนุชานิทรงอนุญาตแล้วคณิตุงเพื่ออันถือเอาอัตเมทิวเสในวันที่8กัสมานุโขเพราะเหตุอะไรหนอแล อิติดังนี้ สถานพระศาสดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วปุจจิตวาตรัสถามแล้วว่าดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าดังนี้อันภิกษุหลายกราบทูลแล้วเปิดไปเลยวัตวาผมรวบรัดไปเลยวัตวาตัวนี้ ตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายติดสอนว่าติสะ อุกาเป็นเลนอุตวาเป็นนิปโตบังเกิดแล้วจีวเรในจีวรอัตโนของตน ตัสมิงจีวเรครั้นเมื่อจีวรนั้นตุมเหหิอันเธอทั้งหลายพาเจมาเน แบ่งอยู่เป็นประโยคลักษณะ ตัวนี้โยกอะไรมา ถ้า โยกติโส ก็โอเคเลยคืออ่านว่าติสะร้องอยู่ว่าแต่โยกเลนไม่ได้นะใครบางคนโยกเลนขึ้นมา อ่านว่าเลน ร้องอยู่ว่ามันต่างลิงกันมันต่างลิงกันวิรวันโต แต่ถ้าเกิดต้องการจะเอาอุกาสโตมาก็ได้ อ่านว่าสัตว์คือเลน ร้องอยู่ ก็จะตรงลิงกันอีกแล้วฉะนั้นโยกติสะมาก็ไม่ต้องนึกถึงอะไรอันว่าติสะแค่นี้หรืออันว่าสัตว์คือเลน แต่โยกเลนเฉยๆไม่ได้เพราะเลนนี้เป็นอิทธิลิง ติสะว่าติสะวิรวันโตร้องอยู่อิติว่า อิเมภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้วิรุมปันติย่อมปล้นสันตกังจีวรังซึ่งจีวรเป็นของมีอยู่มะมะของเราอิติดังนี้ แล้วก็ทาวิแล่น วิ่งไปแล้วหรือแล่นไปแล้วอิโตจะอิโตจะ ปัสสโต ข้างนี้ด้วยนี้ด้วย ก็คืออิโตสองตัวนี้วิเศษณะของปัสสโตปัสสโตก็เป็นตติยาวิเศษณะในทาวิจากสองศัพท์ก็ปะทะสมุทเยถาเข้ากับอิโตและอิโต โสติสอนว่าติสะนั้น จีวเรคันเมื่อจีวรตุมเหหิอันเธอทั้งหลายไคหะมาเนถือเอาอยู่ ปทุสตวาปทุสลายแล้วมนังซึ่งใจตุมเหสุในเธอทั้งหลายนิพพัตยะพึงบังเกิด นิรเยในนรก เตนะกรณีนะเพราะเหตุนั้น หากว่าเราตุมเห ยังเธอทั้งหลายเป็นตัวการิตกรรมะตุมเห ยังเธอทั้งหลายอาหังเป็นตัวประธานนะครับอยู่นี่อันว่าเราตุมเหยังเธอทั้งหลาย นิกิปาเปสิงให้เก็บแล้วจีวรังซึ่งจีวรปณะก็อิทานิในการนี้โสติสนวติสะนั้นนิปโตมาเกิดแล้ว ตุสิตวิมานีในวิมานชั้นดุสิต เตนะกรณีนะเพราะเหตุนั้นจีวรคานังอมการถือเอาซึ่งจีวรมยาอันเราอนุญญาตังอนุญาตแล้วโวแก่เธอทั้งหลาย อิติดังนี้ แล้วก็มีประโยคแทรกวัจเนคำว่าภันเตข้าแต่พรหมผู้เจริญอายังตัณหานามะเชื่อว่าตัณหานี้ภาริยาวตะเป็นสภาพหยาบหนอใส่หุติมาคุมภาค ย่อมเป็นอิติดังนี้ แล้วก็เตหิอยู่นั้นบนเตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุเตกราบทูลแล้วปุณะอีก เมื่อกี้วัตวาเปิดตรงนี้ครับเมื่อกี้เปิดไกลไปหน่อยตรงนี้ชี้ผิดแล้วค่อย วัตวาอีกครั้งหนึ่งวัตวา แต่ละว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอามะ ถ้ามันเป็นประโยคยาวๆเราก็ต้องใส่เอวังมาหรือใครอยากใส่เอวังมาก็ได้อันว่าอย่างนั้น ตัณหานามะเชื่อว่าตัณหา อิเมสังสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ภริยาเป็นสภาพหยาบเราใส่มุติมาคุภาคย่อมเป็น ประโยคต่อมา มลังนี่เป็นตัวบรรทัดนะครับมลังอันว่าสนิม อันว่าสนิมอุทิตวาตั้งขึ้นแล้วอายโตแต่เหล็ก ขาติย่อมกัดกินอายังเอวะบางคน นึกว่าอายังตัวนี้เป็นอายังที่แปลว่านี้นะอายังตัวนี้คือเหล็กนะอายะเหล็กย่อมกัดกินอายังเอวะซึ่งเหล็กนั่นเที่ยว แล้วก็วินาสังตัวนี้เป็นเหตุกัดยกอายังมาอีกตัวหนึ่ง ยังเหล็กวินาเสติย่อมให้ พินาศหรือย่อมให้ชิบหาย แล้วก็กโรติย่อมกระทำอปริโภคังให้เป็นของอันบุคคลไม่พึงใช้สอยยถาฉันใด ฉะนั้นมีตัวประธานตัวเดียวมีกริยานุภาค3ตัว ต้องสัมพันธ์ดีๆคือมลังเสกตาในขาทติกโรติ และเหตุกตาในวินาเสติ ขาทติกโรติอาภิบทกัตตุวาจกแล้วก็วินาเสติอาภิบทเหตุกัตตุวาจก เข้าดีๆด้วย ฉันใด อายังตัณหาว่าตัณหานี้ อุปัฏฐิตวาเกิดขึ้นแล้วอัปพันตเรในภายใน อิเมสังสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ แล้วก็เตสเตยังสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น นิพพตาเปติย่อมให้บังเกิดนิรยาทีสุอปาเยสุในอบายทั้งหลายมีนรกเป็นต้น แล้วก็หนุนสัตว์มาอีกสเตยังสัตว์ทั้งหลายปาเปติย่อมไม่ถึงวินาสังซึ่งความพินาศเอวังเอวะฉันนั้นนั่นเที่ยวอิติดังนี้ ก็คือตัวประธานตัวเดียวอายังวิสนะของตัณหาตัณหาเหตุกัตตาในนิพพตาเปติและปาเปติ นิพพตาเปติและปาเปติอาภิบทเหตุกัตตุวาจก เตวิสนะของกาลเตวิสนะของสเตสเตก็เป็นการิตกรรมะในนิพพตาเปติและปาเปติ มีตัวการิตกรรมะข้างในสองตัวนี้ได้เลย ตันและอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่า มาดูคาถานี้ ตัวประธานคือมะลัง อันว่าสนิม สมุททายะตั้งขึ้นพร้อมแล้ว อายสาแต่เหล็กนะ อันว่าสนิมตั้งขึ้นพร้อมแล้วนี่ปัญจมีพัฒแต่เหล็ก แล้วก็ตัวนี้แยกเป็นตั้ง แล้วก็ยกอายังเข้ามา อายังที่แปลว่าเหล็กแล้วก็อุทายะ ก็คือ อุทายะคันตั้งขึ้นแล้วแปลว่าคันแล้วนะเป็นประโยชน์สารกาลกิยาคันตั้งขึ้นแล้วตังอายังแต่เหล็กนั้น ฉะนั้นอายังตัวนี้ตังวิสนะของอายังอายังก็เป็นทุติยาอปาทานะในอุทายะ แล้วก็ขาทติย่อมกัดกินตังเอวะอายังซึ่งเหล็กนั้นนั่นเที่ยว แล้วนี่คือวะ ที่เป็นอิวะ แล้วอิวะตัวนี้แปลว่า ฉันใด ใช้เนี่ยของ ยถาศัพท์ ก็คือ อิวสัพออกมาชนกะสัมพันธ์ทิ้งมีค่าเท่ากับยถา อ่านว่าสนิมตั้งขึ้นพร้อมแล้วแต่เหล็ก ขันตั้งขึ้นแล้วแต่เหล็กนั้นย่อมกัดกินซึ่งเหล็กนั้นนั่นเทียวอิวะฉันใด สานิกัมมานิอันว่ากรรมทั้งหลาย อันเป็นของตนสานิแปลว่าอันเป็นของตนนะครับเป็นสนามกรรมานิอันว่ากรรมทั้งหลายอันเป็นของตนนยันติย่อมนำไปอันนี้ก็ใส่ปุกรังขึ้นมา ปุกรัง ซึ่ง บุคคลย่อมโอ้ย ลืมมอง ย่อมนำไปซึ่งบุคคล อติโทนะจารินัง ผู้ประพฤติ ล่วง ซึ่งปัญญาชื่อว่าปนาโดยปกติ อันนี้ได้เขาจะมาแก้ศัพท์ด้านล่าง อันว่ากรรมทั้งหลายอันเป็นของตนย่อมนำไปซึ่งบุคคล ผู้ประพฤตินี่ จรัตถาตัวนี้แปลว่าประพฤติอติข้างหน้าแปลว่าล่วงแล้วค่อยแปลหาโทนะด้านหลังแล้วก็ออกคำว่าโดยปกติพระปณีปัจจัย ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติล่วงซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนาโดยปกติแล้วก็ทุกขติตัวนี้ให้แปลว่าสู่ ทุกขติแล้วก็เอวังฉันนั้น ตัวนี้เป็นวิสนะของปุคลังวัตกรรมะในนยันติ ส่วนทุกขติตัวนี้สัมปาปุริยกรรมะในนยันติ สานี้เป็นวิสนะของกามานิเป็นตัวประธานตัวทางเสกตาในนยันตินยันติก็เป็นอาที่มันกตุวจก อีกนิดเดียวใกล้จบแล้ว อาถวันว่าอัดว่า แก้ตัวที่เป็นปัญจมีพัดแปลว่าแต่ก็แต่เลยอันว่าอัดว่าอายโตแต่เหล็กอิติดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปัทสะบทว่าอายสาดังนี้ ตัวนี้ก็ตถาวิสนะของปเทสุปเทสุนิทารณะในปทัตถะอายสาตรุปะในติอิติสัพรุปะในปทัสสะปทัสสะนิทารณยะและสัมมิสมถะในอัตโถ อายโตตัวนี้สมันวาลาย แต่เหล็กอปาทนะใน ไหน มันอยู่ตรงนี้มันเข้าตรงนี้ก็อปาทนะในสมุฏฐายะ อิติสัมปตรุปะนะโถตุลิกถะ อาถอนว่าอัดว่า สมุฏฐิตวาตั้งขึ้นพร้อมแล้วอิติดังนี้ก็จบแห่งบทว่าสมุฏฐายะดังนี้ สมุฏฐิตวาตัวนี้สัมพันธ์วาไร ปุพพการกิยา ในอุทายะตัวนี้ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้มันต้องเข้ากับตัวนี้ตัวนี้ต้องเข้าที่เดียวกันก็จบ อาถอนว่าอัดว่า อุทิตวาคันตั้งขึ้นแล้วตโตอายโตแต่เหล็กนั้น อิติดังนี้นะครับบทตั้งปทัสสะบทว่าตโตถายะดังนี้ตโตก็ยกอายโตเข้ามาอายโตก็เป็นอปาทนะในอุทิตวาอุทิตวาก็เป็นปริโยสานกาลกิริยาในขาตติ ก็จบไป โยตมาอันนี้แหละ ต้อง นั่นอีกนิดนึง มีวินิจฉัยอีก
รู้เทียว
ทำไมช่วงนี้เวลาเรา ดำเนินไปเร็วตลอดเวลาเลย แล้วก็ใส่เวทิตโพมาด้วยแล้วกันผมไม่พิมพ์ละ วินิจฉัยว่าการวินิจฉัยประเทในบท อติโทนะจารินังดังนี้แล้วก็บัณฑิตเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ คือใส่เวทิตโพมากับบัณฑิตเตนะมาด้วย เข้าเสร็จก็จบเลย อันว่าการวินิจฉัยในบทว่าอติโทนะจารินังดังนี้อันบัณฑิตพึงทราบเวลาสัมพันธ์ก็อติโทนะจารินังสรุปะในอิติ อิติสัมสรุปะในปเท ปเทพินนาธระในเข้ากับตัวนามสติพัฒน์พินนาธระในวินิจโย วินิจโยมุตตกรรมะในเวทิตโพเวทิตโพกิตบทกรรมวาจกปัณฑิเตนะอนะพิจกตาในเวทิตโพ เราก็มาดูข้างใน ตัวประธานคือปริพุญชนะปัญญา รวบด้วยอำนาจของตัวประธาน ที่ไป สนธิหรือสมาสกับยุปัจจัยนะ นี่ประธานอยู่นี่ปริพุญชนะปัญญา อันว่าปัญญาเป็นเครื่อง นี่เป็นกรณะสนะช่วงอะไรต่อตรงนี้ อันว่าปัญญาเป็นเครื่อง แล้วก็ไปหาตัวปัจจัยก่อน นี่ ปัจจเวกขิตวาพิจารณาแล้ว จัตโรปัจจเยซึ่งปัจจัยทั้งหลายสี่ อิติว่า อิทังตัวนี้ก็โยก มาเขียนอีก ปุญชนัง เพราะว่าตัวประธานมันวางวิเศษณะที่เป็น นับปรุงไว้ <coughs> อิทังปริพุญชนังอมการบริโภคนี้ อัตถังเป็นประโยชน์อันนี้เป็นอัตถังนะครับเป็นประโยชน์เอเตหิโยกปัจจหิปัจจยหิมาอีกครั้งหนึ่งเป็นประโยชน์ด้วยปัจจัยทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็ใส่โหติมา คลุมผ้า ย่อมเป็น อันว่าการบริโภคนี้เป็นประโยชน์ด้วยปัจจัยทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นดังนี้ เสร็จแล้วค่อยแปลปริพุญชนะ ใช้สอยหรือบริโภค อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันว่าปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแล้วซึ่งปัจจัยทั้งหลายสี่ว่า อันว่าการบริโภคนี้เป็นประโยชน์ด้วยปัจจัยทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นดังนี้ บริโภค แล้วก็ค่อยแปลตัวนี้วุจติ หนุนภควตามาภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุจติย่อมตรัสเรียก โทนาว่าโทนา ไม่ให้แปลว่าให้ชื่อว่าโทนานะครับเพราะไม่ได้เป็นกระธาตุที่จะรับวิกติกรรมะได้ฉะนั้นเราโทนาเราจะสัมพันธ์เป็นสัมภาวนะในวุจติ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมตรัสเรียกโทนาว่าโทนา เวลาสัมพันธ์ก็คือ นี่ปริปุญชนะปัญญาวุตกรรมะในวุจติวุจติอาขยบทกัมมะวาจกแล้วก็ภควตาอานะพิตกตาใน วุจติแล้วโทนาตัวนี้สัมพันธ์ว่าสัมภาวนะในวุจติแล้วก็ที่เหลือสัมพันธ์เป็นตามลำดับจัตตโรวิเศษณะของปัจจเยปัจจเยวุตกรรมะในปัจจเวกิตวาถึงอิติ สัมพันธ์อิติกรข้างในอิตินี้อิทางวิเศษณะของปริปุญชนังปริปุญชนังสิกตาในโหติโหติอาขยบทกัตตุวาจกเอเตหิวิเศษณะของปัจจเยหิ ปัจจเยหิกรณในอัตถังอัตถังวิกติกตาในโหติอิติศัพท์ก็สรุปอาการะในปัจจเวกิตวาเป็นตัวเปิดอิติศัพท์อาการะในปัจจเวกิตวา ปัจจเวกิตวาก็เป็นปุพพการกิยาในปุญชนะขีด ก็จบ อ่านว่าปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแล้วซึ่งปัจจัยทั้งหลายสี่ว่าอันว่าการบริโภคนี้เป็นประโยชน์ด้วยปัจจัยทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นดังนี้บริโภคอันพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมตรัสเรียกว่าโทนา แล้วก็ประโยคต่อมาขึ้นประธานคือปุคโล ปุคโลนะบุคคล อติกมิตวาจรันโต ผู้ประพฤติก้าวล่วงอยู่ เอาอติกมิตวาตัวนี้เป็นสมานะในจรันโตนะครับ อ่านว่าบุคคลผู้ประพฤติก้าวล่วงอยู่ตั้งโยกโทนังตัวนี้มาโทนัง ซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนานั้น อติโทนะจารีนามะ ชื่อว่า อติโทนะจารีถ้าไปอย่างนี้ประโยคนี้เป็นประโยคนิคถะนะครับก็คือ ไม่มีตัวกริยานุภาค อติโทนะจารีตัวนี้ก็เป็นวิเศษณะของตัวประธาน แต่ถ้าเกิดทำเป็นประโยคกัตตุวาจกก็ใส่โหติเข้ามา อ่านว่าบุคคลผู้ประพฤติก้าวล่วงอยู่ซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนานั้น ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติก้าวล่วงซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนาโดยปกติแล้วก็โหติย่อมเป็น ก็เป็นกัตตุวาจกเอาอติโทนะจารีเป็นวิกตาในโหติ ตามตรงนี้ก็ผู้ประพฤติก้าวล่วง ก็ยกโทนังอุตกรรมะในอติกมิตวา อติกมิตวาก็เป็นสมานะกาลกิยาในจรันโต ถ้ามีโหติจรันโตก็เป็นอภันตรกิยาของบุคโลถ้าไม่มีโหติจรันโตก็เป็นวิเศษณะของบุคโล ทำไมจึงเป็นทั้งอภันทั้งวิเศษณะได้คือถ้ามีกิยากุมภาคจะเป็นอภันเพราะอยู่ระหว่างตัวประธานกับกิยากุมภาคถ้าไม่มีกิยากุมภาคจรันโตก็เป็นวิเศษณะของตัวประธานเท่านั้น ก็ประโยคสุดท้ายอีทางอัตรูปังอันว่าอัตรูปนี้อิติว่า แปลเหมือนเดิมมลังอันว่าสนิม สมุฏฐายะตั้งขึ้นพร้อมแล้วอายโตแต่เหล็ก สมุติตังอันตั้งขึ้นพร้อมแล้วนี่เป็นตาปัจจัยวัตถุประทานเป็นน้ำปรุงมันเลยเป็นน้ำปรุงด้วยอันตั้งขึ้นพร้อมแล้วแต่เหล็ก ขาตติย่อมกัดกินตังเอวะอายังซึ่งเหล็กนั้นเทียวยถาฉันใด สานิกัมมานิประธานอยู่ด้านล่าง อันว่ากรรมทั้งหลาย อันเป็นของตน แต่ก็มีประธานอีกสองตัวอยู่ด้านอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังไขไป คือว่า ตานิกัมมานิ อยู่นี่นะครับอยู่ด้านหลัง อันว่ากรรมทั้งหลาย เหล่านั้น อันว่ากรรมทั้งหลาย อันเป็นของตนคือว่า อันว่ากรรมทั้งหลาย เหล่านั้น แล้วก็ แปลตัวนี้สารการนี้ เอวะ ชื่อว่า อันเป็นของมีอยู่ เพราะว่าข้างหน้าเราจะแปลเพราะ ชื่อว่าอันเป็นของมีอยู่อัตโนแห่งตนนั่นเที่ยว อัตนิอุทิตตา เพราะความที่แห่ง กรรมทั้งหลาย ตั้งขึ้นพร้อมแล้วในตนนยันติย่อมนำไป แล้วค่อยมาหาตัวนี้นี่ข้างหน้า เวลาใกล้ครึ่งยังเนี่ย ต้องขออภัยด้วยวันนี้ ยาวไป ย่อมนำไปซึ่งบุคคลแล้วก็รวบมาจตุปัจจเยอัปปัจจเวคิตวาปริพุญจังอปริพุญจันตังผู้ ไม่พิจารณาแล้วซึ่งปัจจัยสี่ทั้งหลาย ใช้สอยอยู่ ซึ่งบุคคลผู้ไม่พิจารณาแล้วซึ่งปัจจัยสี่ทั้งหลายใช้สอยอยู่หรือบริโภคอยู่ แล้วตัวนี้มีในคาถาอติโทนะจารินัง ชื่อว่าผู้ประพฤติล่วงซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนาโดยปกติ ทุกติงสู่ทุกติ เอวังเอวะฉะนั้นนั่นเที่ยว ดังนี้อุตตังโหติเป็นคำอธิบายอันพระผู้มีพระเจ้าตรัสแล้วย่อมเป็น มาดูสัมพันธ์เราจบกันเลยอีทางวิเศษณะของอัตถรูปังอัตถรูปังเสกตาในโหติโหติอาที่บทจตุวาจบอุตตังวิกติกตาในโหติยถาสัพอุมาโชตกะ มลังเสกตาในขาตติขาตติอาที่บท กตุวาจบอายโตอปาทานะในสมุฏฐายะ สมุฏฐายะบุพกาลกิยาในสมุติตังตปัจจัยรับได้อายโตอปาทานะในสมุติตังสมุติตังวิเศษณะของมลังตปัจจัยเป็นวิเศษณะไม่ใช่บุพะ สมุติตังวิเศษณะของมลัง เอวสัพอวะธาระกับตัง ตัง วิเศษณะของอายังอายังวัตกรรมะในขาตติเอวสัพอวะธารณะกับ เอวังเอวังสัพอุปมายะโชตกะ กัมมานิสองบทเอาไปรวมไปก่อนกัมมานิสองบทสีกตาในนยันตินยันติเป็นอาหิบท กัตตุวาจกถึงแล้วก็สัมพันธ์เป็นตามลำดับจตุปัจจเยอวุตกรรมะในอัปปัจจเวกิตวาอัปปัจจเวกิตวาปุพพการกิยาในปริปุญชันตัง ปริปุญชันตังก็ดีอติโทนะจารินังก็ดีวิสนะของปุคลัง ปุคลังวุตกรรมะในนยันติแล้วก็จตุปัจจเยอัปปัจจเวกิตวาปริปุญชันตังสัญญี ตัวนี้คืออธิบายตัวนี้มีในคาถาอติโทนะจารินังสัญญา แล้วก็มาข้างล่าง สานิวิสนะของกัมมานิ แล้วก็ตานิตัวนี้ก็วิสนะของกัมมานิส่วนอัตนิตัวนี้อาธระใน อุทิตะ ขีด เข้าเครื่องศัพท์กัมมานังที่ใส่เข้ามาแห่งกรรมทั้งหลายหนุนมาแปลมาถนนสัมพันธ์เอาแค่อัตนิอาธระในอุทิตะขีดแล้วก็อุทิตตา ตัวนี้แปลว่าชื่อว่าตอนนั้นตัวนี้ก็เหตุในสันตกานินี่เป็นสันตกานินะครับบอกเอวะตอนนี้คือเหตุในสันตกานิ อัตโนสามีสัมพันธะในสันตกานิเอวะสัพอวะธารณะกับสันตกานิสันตกานิตัวนี้ก็เป็นวิสนะของกัมมานิตัวนี้ ทุกติงก็สัมปาปุนิยกัมมะใน นยันติและมีการไขสานิกัมมานิวิวริยะในตั้งแต่ตัวนี้เลยอัตนิอุทิตตาอัตโนสันตกาเนวะตานิกัมมานิ แล้วก็อัตนิอุทิตตาอัตโนสันตกาเนวะตานิกัมมานิก็เป็นวิวรณะ แล้วทุกติงก็สัมปาปุนิยกัมมะในนยันติอิติสัพก็สรุปะใน อีทางอัตถรูปัง โอเคนะครับครึ่งพอดี จบเพียงเท่านี้